โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผม ก็เป็นกิจกรรมตัวละครนะครับ ตอนนี้เป็นวันศุกร์นะครับผม ก็เป็นการนำตัวละครเลหลังกลับมานะครับ มีควีนไอมีไอริน มีเพยเพยที่ถูกปลุกด้วยนะครับ แล้วก็มีเจ้าหญิงด้วยเนาะ ก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็กิจกรรมนี้เป็นแบบการสุ่มด้วย อ่า นี่ แจ็คพอตนะครับผม ก่อนที่จะไปกันนะ เมื่อกี้ผมได้เติมมา ยี่สิบเก้า บาทนะครับ เป็นกล่องกล่องหนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่าในนั้นจะมีอะไรบ้างครับ นี่เปิดมาเลย ได้เป็น A นะครับผม มาดูกล่องต่อไปกันนะครับผม ได้เป็น A บวกและ A สีแดง เป็นแฟรี่นะครับผม มีไหมกล่องต่อไปนะครับผม โอ้ไม่ได้อะไรเลยครับผม มา เราจะมาลองสุ่มกันเลยนะครับผม สิ่งที่ผมต้องการนี่จะเป็นไอรินนะ ถ้าจะต้องการมากที่สุดแล้วนะครับ อีเวนต์แล้วก็ ขาดอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับอีเวนต์ก่อนที่จะเอาไอรินเข้ามาเนาะ ลองสุ่มสิบเพชรก่อนนะครับ สิบเพชรไม่ค่อยออกเลยนะ ไม่ค่อยเลยครับผม โอเคเดี๋ยวลองห้าสิบเพชรครับ ห้าสิบเพชร อุ้ย ไมค์ของไอรินมาหนึ่งอันนะครับ ชอบออกมาล่อจริงๆครับเกมนี้ ห้าสิบเพชร ผมว่าถ้าจะเปิดจริงๆเนี่ยแนะนำเปิดห้าสิบดีกว่าครับห้าสิบโอกาสออกมากกว่าเยอะเลยครับ ออกสิบเพชรเนี่ยไม่ค่อยออกเลยนะ อย่างน้อยเปิดห้าสิบเพชรเนี่ยก็มีโอกาสได้ตัวแฟรี่ตั้งเยอะแล้วนะครับ นี่หมวกเรือบัง หมวกเต่า สุ่มสิบเพชรไม่ออกเลยนะครับผมสุ่มสิบเพชรนะ ห้าสิบนี่คืออย่างน้อยก็มีโอกาสได้แฟรี่นะ ไม่ใช่แฟรี่สิทูตหรือเปล่า เทพเทพทูตอะไรไม่รู้ครับ ใช่น่าจะเป็นเทพนะครับเทพไม่ใช่ทูต ได้ของควีน เออนี่แล้วก็กิจกรรมใช้สองร้อยเพชร นะก็จะได้ด้วย ตอนนี้ ได้ไมค์มาหนึ่งอันได้ไมค์มาหนึ่งอันแล้วก็สร้อยเนาะ อืมสิบเพชร ห้าสิบไปเลยดีกว่าครับใครจะเล่นใครจะเอาอีเวนต์นี้ผมว่าห้าสิบไปเลยดีกว่า อย่าเลยครับสิบเพชรมันไม่คุ้มครับ อืม โอ้โหตัวนี้ไม่ไม่น่าสมควรได้สุดแล้วเฮ้ย จะได้เจ้าหญิงแล้วครับ เจ้าหญิงนี่ผม ไม่มีนะคืออีเวนต์นี้ผมไม่ได้หวังสูงแล้วผมแค่เอาตัวที่ผมไม่มีเฉย ถ้าจะหวังสูงๆนี่ก็ต้องแบบ น่าจะต้องมีเพชรเยอะอยู่นะครับ ของเจ้าหญิงยังไม่ออกมาเลยนะเฮ้ยของควีนนะครับไม่ใช่เจ้าหญิง ห้าสิบไปเลยครับเดี๋ยวเราช้า วันนี้เหลืออยู่สามร้อยกว่าเพชรนะครับ สุ่มไปห้าสิบรอบเนี่ย ได้ของเจ้าหญิงมาสองอันก็ ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่าตอนอีเวนต์มันมานี่หมดเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถึงแม้จะเป็นแค่เจ้าหญิงนะ ไม่ใช่ควีนก็เถอะ อืมสิบเพชรไม่ออกจริงครับ แนะนำสุ่มห้าสิบเลยครับ โอ้โห เซฟแพนเชฟแพนด้าครับ มาออกเลยตอนจบครับเนี่ย เหลืออีกสามร้อยกว่าเพชรนะ ได้มา สุ่มเลยแล้วกัน โอเคนะสำหรับวันนี้ก็มาสุ่มให้คร่าวๆดูประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมกันจนจบเนาะก็นี่ได้ของประมาณนี้เลยนะครับ ขาดสร้อยคอหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ได้ของเชฟมาด้วยหนึ่งอันเนาะขอบคุณมาก